นำซิ่นงามๆมาให้ชมกันอีกแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ นกซิ่นศรีสัชนาลัยสุโขทัยนะคะ วันนี้เอาซิ่นสีชมพูกะปิจกไหมมาให้ชมกันนะคะ เป็นงานทำมือของชุมชนบ้านเราชาวศรีสัชนาลัยสุโขทัยนะคะ มาดูทีละส่วนกันเลยค่ะ สีชมพูกะปินะคะ ผืนนี้ เพราะฉะนั้นนกให้ดูใกล้ๆนะคะ อันนี้หัวก็เป็นสีเดียวกันชมพูกะปิ แล้วก็ด้นดุแอลมดเนนเรียบร้อยแล้ว แล้วทั้งผืนนะคะ จกลายดอกหมี่ค่ะ ตัวซิ่นลายดอกหมี่นะคะ แล้วก็หยอดด้วยสีชมพูหวานค่ะ อ่อน อันนี้จกด้วยไหมนะคะ ไหมสีเหลืองทองค่ะ ก็จะหรือเรียกว่าอะไรนะ จกเก้าแถวค่ะ นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ค่ะ อันนี้เฉพาะตัวซิ่นนะคะ จกเก้าแถวค่ะ นกให้ดูรายละเอียดของเนี่ยค่ะ เห็นความเงาของเส้นไหมไหมคะ สีเหลืองทองสวยงามมาก แล้วก็ต่อด้วยเชิงนะคะ เชิงก็เป็นงานจกไหมบ้านเรานะคะ อันนี้เป็นเชิง ลายน้ำอ่างนะคะ ดอกสีชมพูฟ้าม่วงนะคะ ชมพูฟ้าม่วงค่ะ ให้ดูงานใกล้ๆค่ะ งานสวยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นงานทำมือนะคะ ใส่สวยนานค่ะ สีไม่ตกผ้าไม่หดนะคะ นกรับประกันได้ เพราะว่าชุมชนบ้านเราใส่มานาน ใส่กันเอง ทำใส่กันเองค่ะ อันนี้เจอสวยงามก็เลยหยิบมาให้ชมกันนะคะ ดูข้างในได้ค่ะ อันนี้ยังไม่ได้ผ่านการปูกาวนะคะ งานทำมือแท้ ก็จะยุ่งนิดนึง เกิดจากการต่อด้ายต่อฝ้ายนะคะ นี่ค่ะ อันนี้งานด้านในที่เกิดจากการมีปมด้าย มีงาน มีการต่อ มีการโยงเงี้ย นี่ค่ะ อันนี้งานทำมือแท้นะคะ ผืนนี้ใช้เวลาทำประมาณเกือบสองเดือนค่ะ สวยๆ สีแบบนี้นานๆแวะเวียนมาให้ชมกันค่ะ ผืนนี้นะคะ ถ้าขายก็คือในราคา หนึ่งพันห้า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ขอโทษค่ะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สามารถติดต่อ อ่า ทางไลน์สอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับซิ่นสุโขทัยกับนกได้นะคะ นกให้ ไอ ดี ไลน์ไว้ที่ รายละเอียดของข้อมูลฝากติดตาม เพจเสื้อซิ่นผ้าผ้าพื้นเมืองด้วยนะคะ ฝากกดถูกใจกดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้นกด้วย ผืนนี้งามสวยงาม ใครชอบสนใจทักนกได้นะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ